พี่น้องท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คืออ้อยยักษ์เขียวที่ลุงชวนได้เฮ็ดแปลงสาธิตเมื่อวันที่ 14 กุมภาที่เฮ็ดให้วิธีการปลูกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ลักษณะของหน่อ จุดเด่นของหน่อเขาก็คืออวบอ้วนนะครับ อวบอ้วน แล้วก็เลี้ยงลูกดีนะครับ ถ้าเบิ่งผู้ใดที่ได้ลงหลุมไปแล้วนะครับ คอยเบิ่งมันเลี้ยงลูกนะครับ สวัสดีครับพี่น้องช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มื้อนี้คลิปขึ้นอ้อยอีกแล้วนะครับ พี่น้องมาจากทางใดเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำตัวนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เป็นไผมาจังใดแล้วเฮ็ดจังใดจังด้นดันมาหาอ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนครับผม
สวัสดีค่ะ มาจากอำเภอวิเชียรบุรีนะคะ มาได้ยินข่าวว่ายักษ์เขียวน้ำหนักดี แล้วก็ข้างในไม่กลวงค่ะ
กลวงบ่ที่เนี่ย เบิ่งแล้ว
ไม่กลวงค่ะ
ไม่กลวง
ลองเอาไปดูค่ะ ถ้าเกิดดียังไงจะมารีวิวให้นะคะ
แล้วได้ยินข่าวว่าสวนนี้มีสายพันธุ์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมครับ สายพันธุ์อ้อย สายพันธุ์อะไรครับป๋า
ทองภูมิ
ทองพูนโคกโพหรือทองภูมิ
ทองภูมิ 6
ทองภูมิ 6 ตระกูลอะไรครับเนี่ย ตระกูลเคไหม
น่าจะเป็นตระกูลเคนะครับ ผมก็ซื้อมาขยายเขาอีกที
ขยายแล้วได้ยินข่าวว่ามีพี่น้อง FC สนใจบ้างแล้วด้วย
ครับ
เอกลักษณ์ของมันเป็นไงบ้างครับ ลองจะได้ให้พี่น้องเราเปรียบเทียบกับยักษ์เขียวดู ถ้าโอกาสมีจะได้พึ่งพาอาศัยกัน
สูงโตไว ก็ยาวดีอยู่ครับ
ยาวดีอยู่ ใหญ่ยาว
ลำ
แข็งไหม
เล็กกว่านี้หน่อย
แข็งไหมครับ
ไม่แข็ง
โอ้ <laughs> ถ้าใหญ่ยาวแข็งนี่อีกอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ความหวานนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ ทำอ้อยเอาน้ำหนักอย่างเดียว อย่าไปพูดถึงมันเลยเนาะ เขาให้เราถึงได้เนาะ
ความหวานนี่ไม่เน้น
เอายังไงคลิปนี้ไปไหนล่ะเจ๊ ลบไปแล้ว จะให้ลาผู้ชมแล้วก็จะฝาก ถ้ายังไงก็ฝาก มีช่อง YouTube ไหมที่ทำพันธุ์น่ะเหรอ แต่สถานที่พันธุ์ในเนี้ย ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้ครับ เบอร์โทรอะไร เดี๋ยวผมจะพิมพ์ขึ้นให้ที่นี่
087 ค่ะ 200 8663
ชื่อ
ช่างเท่า
ช่างเท่า แล้วสนใจพันธุ์ทอง
ทองภูมิค่ะ
ทองภูมิ 6 แล้วก็ลองโทรไปสอบถามดูนะครับ รายละเอียด ลุงชวนเป็นคนจังซี่แหละครับพี่น้อง ลุงชวนบ่ได้คิดยึดอาชีพเป็นพ่อค้านะครับ ลุงชวนเป็นคนที่อยากเฮ็ดอิหยังดีแล้วอยากให้พี่น้องเขามีความสุขไปกับลุงชวนนะครับ เฮ็ดแล้วมีความสุข เมื่อยมันได้ก็มีความสุขคือเก่าครับ หากยิ้มบ่ค่อยออกครับ ยิ้มแห้งๆแล้วตอนนี้ เมื่อยหลายครับ อันนี้ก็ไลฟ์เกือบสุดท้ายแล้วครับ อีกแค่เจ้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิเว้าข่าวพี่น้องให้ฟัง อ้อยลุงชวนไปไกลถึงเชียงใหม่ อ้อยลุงชวนจะได้ไปเป็นอาหารช้าง มีโอกาสเดี๋ยวจะเอาคลิปมาโชว์พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สบายดี ลาไปกับพี่น้องทางเพชรบูรณ์ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้ป้ามาจากทางฝั่งลพบุรีนะครับ นี่คือรอบที่ 3 ของคุณป้าแล้วนะครับ ที่มาเอาอ้อยที่สวนลุงชวน ทั้งๆ ที่รู้ว่ามันเป็นสภาพนี้นะครับ ที่เราจับอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นอ้อยที่สภาพกายภาพบ่งาม แล้วป้าไปปลูกก่อนหน้านี้ขึ้นยังครับหน่อมัน
ขึ้นแล้ว
เป็นไง เป็นที่น่าพอใจหรือเป็นที่น่าไม่พอใจ
โอ้ หน่อใหญ่
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่เท่านิ้วเนี่ย
เออ อนาคตน่าจะดีใช่ไหมครับ
น่าจะดี
นี่ขนาดเริ่มต้นนะครับ แล้ววันนี้สวนลุงชวนหมดแล้วจริง
ๆ หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปเผื่อเยอะๆ หน่อย
หมดแล้วจริงๆ นะครับ หมดแล้ว วันนี้แกก็มาตัดช่วย ลุงชวนตัดไม่ไหวจริงๆ นะครับ ตัดเมื่อเช้านี้ก็ต้องผสมเกสร ต้องทำข้อตาหลายอย่างนะครับ บริการลูกค้า
นี่เอาไปซ่อมด้วย
ครับ เอาไปซ่อมในขอนแก่นใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ต้อง
ซ่อมในขอนแก่น
ทำกันจริงๆ เนาะ ไม่ให้มีเว้นหลุมเลย
โอ้โห ปีหนึ่งก็ได้ครั้งหนึ่งก็ต้องให้มันเต็มไปเลย
อ๋อ ปีนี้เห็นสายพันธุ์ของลุงชวนแล้วมีหวังขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่
เอา ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกสวนนะครับ ที่มาใช้บริการลุงชวน อ่ะ ลาไปก่อนกับคุณป้าจากลพบุรี
จ้ะ
อะไร หนองตูมเหรอครับ
โคกตูม
อ๋อ โคกตูม โคกตูม ลพบุรี สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ ป้ามาจากท่าตูม ลพบุรีนะครับ กะบ่เอาหลายนะครับ แต่ว่ามาเที่ยวที่ 3 ลุงชวนเลยให้ของขวัญเหมือนกับทุกคลิปนะครับ หม่นเข้าไปแล้วครับ ผมได้มาแล้วครับ ลากออกมาเบิ่งด้วยเหรอป้า นี่คือหนักปานใด บ่หนักดอกว่า ไม่หนักเลยใช่ไหมครับป้า
หนักเลยก็ต้องเอาละ
<laughs> พลังความอยากได้นะครับ
นี่เนาะ
เออ
ใหญ่ปะ
โอ้ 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 เสียงหอบ ตีบทแตกใช่ไหมครับ นี่หอบนี่ เอา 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 นี่แหละครับ ของขวัญจากสวนลุงชวนครับผม